ทุกคนนะฮะวันนี้ผมมี challenge ตัวเองวันนี้ผมจะมาใช้ผลแสงทุก skill ในการ และ ฟาร์มแต่เกาะนี้ตลอดเวลาโดยที่ผมเนี่ยจะต้องถึงเลเวล500ให้ได้และจะต้องฟาร์มเกาะนี้และต้องใช้แต่ผลแสงและห้ามสุ่มผลใหม่ และเงินจะมีเท่าไหร่ก็ต้องไปดูกันครับ โย่ผมไปหาเซิร์ฟที่มันไม่มีคนอยู่ก่อนนี้ก่อนนะมันจะได้ไม่ป่วน กลัวป่วนมากเลย <laughs> ถ้าเซิร์ฟมันฟรีอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าเซิร์ฟฟรีแต่ว่า เหมือนเซิร์ฟปกติเป๊ะก็คือผมเอาเลยแหละเซิร์ฟฟรีผมก็เอา เอาหมดแหละมา เซิร์ฟนี้น่าจะไม่มี ถ้ามีนะแบบ อ๋อ ขอเถอะ มาคอยดิ เราจะเข้าได้เนี่ย วัยรุ่นใจร้อน ใจมันก็ร้อนนะ เอ้ย เอาเข้ามาก็ได้ไหม เข้าได้เถิด เข้าได้หรือยังดิ อย่างงี้กะ มา หวังว่าเซิร์ฟนี้จะไม่มีใครมาป่วน มา ไอ้น้อง นี่มันเหลี่ยม โอเค จะเอาวางไว้ มา ซึ่งครั้งนี้นะอย่างที่ผมบอกไปผมจะมาฟาร์มแต่เกาะนี้และต้องใช้แต่ผลแสงนะและต้องถึงเลเวล500ให้ได้ มาดูกันว่ามันจะ hard ขนาดไหนนะ อันนี้คือผมเล่นในมือถือด้วยนะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น เอ้ยเดี๋ยว มือเคลือบฮาคิเหรอ อ๋อออร่า อ๋อ ถึงว่าแหละเพื่อนพาไปซื้อแล้วไม่เห็น เห็นแล้วโอ้โหเพื่อนพาไปซื้อและไม่เห็นออร่าสรุปคือผมดู YouTube และ YouTube มันมาบังตรงเนี้ยอีออร่าเนี่ยผมแบ่งไป2จอเนี่ย ก็ถึงว่าแหละออร่าคืออะไร ที่มันอยู่โอเค ราคาประมาณ 20,000 เบรีนะ เราก็ซื้อไปเลยนะเอ้ยไม่ใช่รับ quest นี่คือเราจะมารับ quest กันนะฮะ ส่วนตัวผมชอบสีดำนะ แต่ถามว่าสีแบบนี้ก็เท่ไหม เท่อยู่แหละ นี่ตายไปซะ โอเค 439 ต้องเลเวล 500 ให้ได้นะ confirm ไป เดี๋ยวเราต้องฆ่าตัวธรรมดาก่อน เดี๋ยว พอรางวัลรับเสร็จแล้วเราก็ไป <coughs> ตุยตุยมัน <coughs> ตอนนี้เราฆ่าไป2ตัว เรียบร้อย ตัวที่4นี่นะคะ quest มันจะอยู่ตรงนี้นะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เห็นนะ แต่ใครที่ถามว่าพี่ฮะรับ quest จากไหน จบนะครับ ผมไม่สอนแล้วนะว่ารับ quest ยังไงเพราะว่า โอ๊ยเดี๋ยวติดน้ำเมื่อกี้ติดน้ำใช่มันติด bug ไม่มันไม่ได้ติดน้ำคือมันติด bug ติด bug ไม่หน่อยมา ตัวที่7แล้วก็ตัวสุดท้าย เรียบร้อยได้มาประมาณ 225,000 XP นะฮะ เอ้ย XP ดิไม่ใช่ XP มาบอสเกิดหรือยังอ้าวยัง เดี๋ยวเรารับ quest เอาไว้ก่อนนะ รับ quest นี่นะคนระหว่างนี้ผมจะโชว์ดาบไปเลยนะ นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมดาบ เวลาฟันมันจะเป็นสีเหลืองแต่ว่าดาบมันคือสีดำนี่เห็นไหมพอเรากดที่ออร่าเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสีดำแบบนี้ แต่ว่าพอเรากดที่เดิมมันก็จะกลายเป็นสีปกติแต่ถามว่าซื้อตรงไหน มันจะซื้อตรงเกาะน้ำแข็งอ่ะ แล้วให้ทุกคนเข้าไปที่อุโมงค์อ่ะ แล้วเข้าไปแล้วมันจะมีคำว่า และให้ทุกคนกด shop นะฮะที่เป็นสีเขียวนะ แล้วให้ทุกคนนะฮะกดไปที่ออร่านะ แล้วก็ซื้อไปเลยนะ แต่ว่าก็ต้องมีเงินจำนวนพอ แต่ว่าต้องมี40,000เบลีนะ ถ้ามี20,000เบลีก็คือซื้อไม่ได้นะ แต่ว่าอันนี้คือถ้าซื้อได้ก็ขออภัยด้วยนะเด้อแต่ว่าถ้าใครมันมาเอาผมนะ ไม่รอดแน่ถ้าเลเวลน้อยกว่า แต่ถ้าเลเวลเยอะกว่าผมจะเรียกว่า พี่ฮะ มา โอ้ยบอสจะเกิดเมื่อไหร่เนี่ย บอสจะเกิดเมื่อไหร่วะอ๋อตรงนี้ก็ไม่เท่ากันอีก สร้างก็ใช้อะไรวัดเนี่ย ฮะ ผู้สร้างใช้อะไรวัด อันเนี้ย ผมว่าจริงๆนะตรงนี้มันควรยาวมาถึงตรงเนี้ยและอันนี้มันก็ต้องแบบกูยาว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  ประมาณนี้ จบ เราก็รอให้บอสเกิดนะตอนเนี้ยไม่มีอะไรทำ เนี่ยตัวผมอะสีดำล้วนๆ เนี่ยสีดำเยอะมากเลย พอเคลือบออร่าดาบก็สีดำนะ แต่ตอนฟันอะไม่สีดำ เนี่ย คอเกตเลย ฟันไงก็ฟันไง นะคนละฟันกันละ เอ้ย แต่ว่าถ้าเป็นฟันนี่คือแล้วแต่นะ โอ้ยเมื่อไหร่มันจะเกิดเนี่ยฮะอีบังก้า ตอนนี้คือผมรอมาประมาณ24ชั่วโมงก็ยังไม่เกิดนะฮะ อันนี้ก็เวอร์เกิน ผมยังถ่ายไปได้ไม่ถึงไหนเลยเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเอาตรงนี้มันไม่ชิดหรอแล้วมันคือกระดาษเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ละ ตอนแรกคนนึกว่าหิน อ๋อที่แท้มันคือแบบ ลาย แต่ง เดี๋ยวจะลองบินเล่นๆไป เห็นไหมทุกคนอยู่ดีๆมันจะออกพูดจริงนะทุกคนต้องเชื่อเห็นไหมมันจะมีบางจังหวะที่มันต้องออกเพราะว่าบอกว่าเล่นมากเกินไปออกไปซะ โอ้ อุ๊ยมาแล้ว มาคอยบอกกลัวคอยเลเวล400เนี่ย ก่อนนี้ก็กาก ใช้ได้เลยนะ ผมว่านะ มันเพิ่มเลเวลขึ้นน้อยมากเลยอะเพราะฉะนั้นผมจะเอาแค่ประมาณ450 450พอเพราะว่าเลเวลมันขึ้นน้อยมากเลยนะ เดี๋ยว แยกเป็น part ก็แล้วกัน นะ มา confirm ไปเลย เป็นบอสเอ้ยมันใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ไปฆ่าพวกแบบกระจอกกระจอก นี่ ไม่รู้นะว่าฆ่าไปทำไมเป็นเพราะมันกากเกินไปนะ แต่ก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็น challenge ไง อันนี้ก็คือ อ้าว440แล้วเหรอ ใครมันปัดป่วนอีกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรถ้าเราทำอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟก็ได้ เดี๋ยวอันนี้คือเราจะเวล 450 นะเอ้ย4เอ้ย500นั่นแหละ แต่ว่า ไม่ใช่มันคือ500ผมไม่ได้พูดว่า450โอเคเดี๋ยวอีก500เนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกทำเป็น part ก็แล้วกันแต่ว่า part ก็จะไม่ได้ลงบ่อยอะไรขนาดนั้นนะ ก็จะมีแยกบ้างนะ ก็คืออีก500เลเวลเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงเป็น part ไม่ก็ติดติดกันไปเลยนะ จะแยกกันเป็น part นะทุกคน500เวลเนี่ย มา ผมว่าผมไม่เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วขี้เกียจเปลี่ยนเซิร์ฟเข้าก็นานรอก็ช้าแบตก็หมดเร็ว เสียเวลาก็เปล่าเสียเวลาก็เปล่าเพื่อนก็ชอบแชทมาเพื่อนก็ชอบแชทมา เพื่อนก็ชอบแชทมาเน็ตก็ชอบหลุด แม่ก็ชอบเรียกใช้ล้างจาน อ้าวเพื่อนจอยมา เพื่อนก็ชอบจอยมาเพื่อนก็ชอบพาเพื่อนก็บอกว่าช่วยฟาร์มหน่อย <laughs> มา เอามา อ้าวนะเพื่อนเรานี่ เอ้ยหวัดดีเพื่อน เอ้ผมอยู่เซิร์ฟนี้นี่แหละดีแล้ว อยู่เซิร์ฟนี้แหละ เอา เดี๋ยว คอยฆ่าเพื่อนไอได้ไง เดี๋ยวคอยฆ่าเพื่อนไอได้ไง ไอขอโทษนะเพื่อน ไอสิขอโทษเด้อ ไอสิขอโทษเด้อสู แล้วเพื่อนเราไปไหนเนี่ย มิลินอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยสีคอย พือ สื่อไป สีค่า ไมเฟน ก็คือเพื่อน สายหลุด <laughs> สายชาร์จหลุด <laughs> สายชาร์จหลุดเดี๋ยวไม่เป็นไรแบตยังเยอะอยู่ แบตยังเยอะอยู่เดี๋ยวค่อยชาร์จก็ได้ <laughs> สีคอยไปฆ่าไม้เพื่อนได้ไงเนี่ย ผมไม่เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วเพื่อนผมอยู่เดี๋ยวเพื่อนผมบอกว่าโอ๊ยไปไหนเลิกคบแล้วอะไรแบบเนี้ย มาไอ้บอสอยู่ไหมเนี่ยบอสอยู่ไหมเนี่ย อ้าว ไอ้เบคอน มันน่าจะอยากฆ่าบางมันน่าจะมาฟาร์มก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ผมไม่ว่าคนที่มาฆ่าบอสก่อนผมนะแต่ว่าถ้ามันฆ่าแล้วมันบอกว่าไอ้กระจอกฆ่าไม่ทัน โดนแน่ เคลือบฮาคิสังเกตอ้าวไม่มีฮาคิมีแต่ออร่า ซึ่งใน part นี้เนี่ยผมจะต้องมีประมาณ 100,000 บาทนะ ประมาณ 100,000 กว่าแหละ เกิน 100,000 ไม่ได้ 100,000 เป๊ะไม่ได้นะ เกินไว้25 สตางค์ไม่ได้นะ ต้อง50 สตางค์อ่ะ โอ้ยเมื่อไหร่บอสมันจะเกินเนี่ย คือขออย่างเดียวให้ part นี้มันถึง100,000เถอะ ขึ้นไปแล้วก็ลงขึ้นละตอนแรกนะผมแบบฆ่าแบบโอ้โห ไม่บ่อยเลยอะแต่ตอนนี้ฆ่าไปประมาณ10 รอบต่อวันอะพูดจริงนะทุกคนเนี่ยไอตัวนี้มันกากมากเลยอุ๊ยเกิดแล้ว มาใช้ทุก skill ใช้ทุก skill ทุก skill ครับ ไม่ได้โมฮะ ทุก skill ฮะ ทุก skill ฮะ ดาบก็ไม่ได้ใช้นะ ใช้สักนิดหน่อย มาเรามีแสนกว่า แล้วก็ปิดท้ายด้วยการฆ่าลูกน้องกระจอกกระจอกเอามิลินเนี่ยมาแล้วเหรอเอามาแล้ว มาเราก็จะไปปิดจบด้วยการฆ่าบอส โอเค ผมจบแล้วขี้เกียจเล่น